เราเป็นเพื่อนกันตอนเข้าไปทำธุรกิจอยู่ที่มอสโกในรัสเซีย ตอนนี้ธุรกิจกับการเมืองนั่นมาปนเปกันจนแยกไม่ออก แล้วมาเฟียก็มีอยู่ทั่วไปหมด
หมายความว่าไงแจ็คทำธุรกิจกับมาเฟียอย่างนั้นเหรอ บ้าจะชัดเลย
ฉันเชื่อว่าเขาไปเกี่ยวพันกับเรื่องที่มัน แย่ เช่นลักลอบ แต่ เขาถลำลึกเกินไป
ไม่เอานะแจ็คร้อนเงินตลอดก็จริงแต่เขาไม่ไปไกลถึงขนาดนั้นหรอก ลักลอบ
เขาไม่ยอมบอกว่าใครดึงเข้าไปเกี่ยว แต่ฉันปักใจเต็มที่เลยว่า ต้องเป็นเพื่อนเขาแน่
หมายถึงในพวกเรา เหลวไหลหน้า
ฉันเจอนี่บนพื้นรู้ไหม มันคืออะไรดูสิ
ตำราหมากรุก แบบพกพา
ตำราผิดๆซึ่งไม่เข้าเขาเลย นั่นมันเดินผิดหมดเลยนะ อย่างเช่นบิชอปเนี่ย จะเดินอย่างนี้ไม่ได้
อ้าว แล้ว
ฉันว่ามันเป็นโค้ดนะคล้ายๆกับข้อความ แจ็คอาจจะรู้ว่าตกอยู่ในอันตราย โน้ตเนี่ยอาจจะบอกเราได้ว่า ใครมาทัวร์นี่กับเขาด้วย ฆาตกรต้องคิดไม่ถึงแน่ๆถ้าเขาเจอมัน ทันทีที่คนของฉันถอดข้อความของเขาออก
คนของนายเหรอ
ทันทีที่ถอดออก ฆาตกรเสร็จฉันแน่ เพราะงั้นฉันถึงได้ชวนนายมาทัวร์นี้ด้วยไง อยากให้เพื่อนๆแจ็ค มากับฉันด้วย
ดิมิทรี ฉันอาจจะฆ่าแจ็คมั้ง
ก็ไม่แน่ ไอ้นี่จะบอกได้ อีกเรื่องหนึ่งนะริชาร์ด กาเบรียล่าอาจจะสวยมากก็จริงแต่มันไม่คุ้มแน่ถ้าต้องติดคุกตลอดชีวิตเลยนะ <laughs> เชื่อเถอะนะ
Hallo allerseits, da bin ich wieder.
ข้าแต่บรรดาเทพเจ้าแห่งสวงสวรรค์พวกเราขอคารวะ
ยังยึดมั่นคำอธิษฐานอยู่ไหม
ฮะ ชัวร์ ใช่ ผมกำลังคิดนะ รู้ไหมบนนี้มันสุดยอดมากเลย หมู่ดาวท้องฟ้า กับขุนเขา ทุกอย่างเป็นทิวทัศน์ที่เนียบเกินไป
ขึ้นเตียงเถอะ
ฮะ <laughs> จริงเลยจ้ะที่รัก
ฉันหมายถึงนอนได้แล้วพรุ่งนี้ต้องลุยอีกเยอะเลย
นี่
Беспредельные муки.
Ой,
Любовь.
เหมือนเทือกเขาร็อกกี้ยังไงอย่างนั้นเลยนะเนี่ย รู้ไหมอินเดียนเผ่าลาโคต้าเคยพูดว่าไงก่อนที่พวกเขาจะรบชนะอะฮะ
ไม่ แต่ผมสังหรณ์ว่าคุณกำลังจะบอกเราอ่ะ
ไฮจู วันนี้เหมาะที่จะตาย
<laughs> รู้ไหมว่าเขาพูดถูกอะ <laughs> ยาฮู
<laughs>
แต่ฉันว่าวันนี้เหมาะที่จะอยู่ต่อมากกว่านะ หัวหน้า มีปัญหาอะไรกันเลย
ใช่ ฉันไม่ชอบเมฆบนโน้นเลย แต่ถ้าเรารีบเราอาจจะปลอดภัยก็ได้นะ
อ้าว งั้นจะมัวรออะไรกันอยู่เล่าไปเถอะ มาเร็ว โอเคตามมาเลย
เจอร์นิโม ยูฮู
ริชาร์ด ชอนฟิลิป บ้าจะมัดเลย
โมนิก้า
พยายามเกาะกลุ่มไว้
ดิมิทรีไปไหน มอนิก้า
โรเบโต
ดิมิทรี นายอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนกันจ้า
เฮ้ย
ริชาร์ด เกิดอะไรขึ้น โอ้พระเจ้า
มาสดแท้ๆเลย
เมื่อกี้เขาสกีมาคู่กับคุณไม่ใช่เหรอ
เปล่า ผมคิดว่าเขาอยู่ข้างหน้าผมนะแต่ไม่มั่นใจผมมองอะไรไม่เห็นเลย
จอร์จ ใครก็ได้ช่วยผมที
เราต้องลงไปตรงนั้นนะ คุณสองคนไปกับฉัน ที่อีกคนหนึ่งไว้คอยช่วยโรเบโต ชอน ริชาร์ด คุณไปกับฉัน
ไม่ริชาร์ดนี่ต่อฉัน นายไปช่วยโรเบโตตกลงไหม
โอเค ได้เลย ดิมิทรี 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 จะไหวไหมเนี่ยดิมิทรี แย่ละ
เห็นไหมเนี่ยขาผมเจ็บทำไมมาช้านักล่ะปะโถเอ้ย
โธ่หุบปากเถอะนะใจสอบไปได้